สวัสดีเพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ KABENFISHING นะครับ มาตก บ่อเหมานะครับ วันนี้ที่บ่อ เอส ที นะครับผม ที่ เลยซอยสามห่วงมาหน่อยนะครับ สมุทรปราการนะครับ เข้าซอยตรงร้านศรีอำพลนะครับผม บ่ออยู่ทาง ขวามือนะครับ เข้ามาไม่ลึกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูลักษณะบ่อนะครับ บรรยากาศของบ่อนะครับ บ่อเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับผม วันนี้ได้มาเจอน้าโหน่งอยู่แล้วนะครับผมนั่งใกล้กันเลยครับ <laughs> บ่อตกได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้างหน้านะครับผม แล้วก็มี มีแพยื่นออกไปนะครับ ตรงแพก็ตกได้นะครับผม วันนี้คนไม่แน่นนะครับ วันนี้เก็บตกน้ำหนึ่งนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เหยื่อที่บ่อมีขายนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น สับเด้งนะครับผม สับเด้ง สับเด้งเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่ใช้บ่อเกตนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันนะครับ ลงไปได้สามไม้แล้วนะครับผม ตกบาลานแตะครับ น้าหนงได้แล้วครับ ไซโบนะครับผม เกี่ยวท้องครับ ไซโบเกี่ยวท้องมาแล้วครับ หมอเล็กนะครับ ช่วยนะครับตักขากัน
โอ้โหขอบคุณมากครับ โอ้โหตายเหียนนะ
แรกครับผมน้าโหน่งไซโบเลยครับผม สวยงามครับ ได้แล้วครับ ตัวแรก มาแล้ว ได้แล้วครับ ตัวแรกนะครับ
ค่อยๆเล่นนะใจเย็นๆเอาชัวร์ นะ
โอ้
แล้วมันขึ้นอย่างนี้ ปลาเขาเ
ได้อีกแล้วนะครับ ตัวที่สามแล้วครับผม ช่วงเย็นปลาเริ่มชอบกินแล้วนะครับผม ช่วงบ่ายครับปลาไม่ค่อยกินครับ ได้แล้วนะครับผม อีกตัวแล้วนะครับ อุ้ย หลุดครับ อีกตัวนะครับ แก้ตัวอีกทีครับ รีบเอาตัวนะครับเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวจะเกี่ยว เข้าแล้วนะครับ ไม่แห้วนะครับ ตัวนี้กินเต็มปากนะครับผม กินไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ห้าโมง ห้านาทีนะครับผม ครั้งที่แล้วเอาสปิวมานะครับผม ก็ไม่ได้สักตัวนะครับครั้งนี้มาได้สี่ตัวนะครับผม ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับบ่อนี้ มาดูปลารวมวันนี้นะครับ วันนี้ได้สี่ตัวนะครับสี่ตัว ก็พอได้นะครับถือว่าไม่แห้วนะครับมาไปเสียเที่ยว เอาไว้แก้ตัวใหม่นะครับสำหรับ วอ ที เอส นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันในโอกาสต่อไปกับ KABENFISHING นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ